สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามีพรุ่งนี้คริสต์มาสเนาะเขาก็มีแอป TikTok เขาก็มีแอปคริสต์มาสให้แล้วก็ต้องใช้แอปนะคะ เพราะว่าเราต้อง in trend ไปกับเทคโนโลยีเนาะสมัยนี้แอปมีไว้ให้เล่นเพื่อผ่อนคลายเพื่อให้รู้สึกสนุกสนานเพื่อให้รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราแต่งหน้าอย่างนี้ทำผมอย่างนี้แล้วมันจะดูดีไหมมันคือความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะก็อยากเล่นก็เล่นได้เลยค่ะมีแอปเยอะแยะให้เล่นเนาะวันนี้แม่หมอจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพลของพระเสาร์และพระราหูนะคะเวลาจรเข้าถูกดวงชะตาคุณแล้วอะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรแล้วคุณจะแก้ไขไอ้พระเสาร์กับพระราหูนี้ได้ยังไง คนแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทั้งเสาไม่ได้มีทั้งราหูหลายๆคนอาจจะมีทั้งเสาและมีทั้งราหูอย่างแม่หมอเนี่ยมี2เสาอยู่กับตัวมี1ราหูอยู่กับตัวในรอบ7ปียังไงยังไงก็ต้องเจอ1ราหูกับอีก2เสา ทีนี้เวลาพระเสาร์เข้าแทรกเนี่ย มันจะมีเสาเล็กกับเสาใหญ่เนาะบางคนก็มีทั้งเสาเล็กเสาใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น2ปีซ้อนถ้ามีเสาเดียวก็คือ1ปีนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณน่ะพระเสาร์เข้าแทรก ตลอด1ปีนั้นน่ะมันก็จะอยู่กับคุณ อิทธิพลพระเสาร์เนี่ยมันจะทำให้คุณทุกข์ใจนะคะทุกข์ระทมขมขื่นในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามอะไรก็ตามมาที่คุณคาดหวังและอยากจะได้มันคุณจะไม่ได้เขาจะทำให้คุณผิดหวัง แล้วจะทำให้คุณทุกข์ใจเปรียบเหมือนกับพระเสาร์มันเป็นเงาติดตามตัวคุณน่ะ เวลาที่พระเสาร์เข้าแทรกคุณไม่ต้องออกจากงานคุณไม่ต้องหนีไปที่ไหนนะคะคุณหนีไปอยู่ที่ไหนพระเสาร์ก็ไปกับคุณคุณบอกว่าเอ้ยเจอเพื่อนร่วมงานเจอหัวหน้าไม่ดีจิกกัดคุณทำให้คุณทุกข์ใจตลอดเลย ปีนั้นพระเสาร์เข้าแทรกคุณจะหนีไปอยู่ภาคอื่น คุณก็จะไปเจอเจ้านายกับเพื่อนฝูงแบบนั้น เขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้ บางครั้งเวลาพระเสาร์เข้าแทรกเนี่ยบางคนอาจจะตกงานบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าบางคนอาจจะ ผิดหวังจนอยากจะฆ่าตัวตายแต่ถามว่าเฮ้ยจำเป็นไหมไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปฆ่าตัวตายเวลาพระเสาร์เนี่ยมันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอ่ะเขารู้จิตของคุณนะคะคุณหวังอยากจะได้อะไรมันจะปัดออกไปให้หมด ทำให้คุณผิดหวังแล้วทำให้คุณทุกข์ทำให้คุณเสียใจ มันจะเสียใจทุกเรื่องค่ะความรักการเงินการงานแล้วแต่ว่าดวงชะตาไปจรทุกเรื่องอะไรมันก็จะทุกเรื่องนั้นๆแล้วเราจะทำไงเอาเวลาพระเสาร์เข้าแทรกทำจิตให้มันว่างๆอะค่ะ ทำจิตไม่ต้องอยากมีไม่ต้องอยากได้ มีก็ดีไม่มีก็ช่างได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่าง แค่เนี้ยพระเสาร์มันก็ทำอะไรคุณไม่ได้ละ อ้าวก็คุณไม่ได้อยากอะคุณไม่ได้อยากมีคุณไม่ได้อยากสนอะไรอะ มันก็ไม่สามารถทำให้คุณทุกข์ได้ไงแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีความต้องการคุณอยากอะพระเสาร์อะ ก็คือเจ้ากรรมนายเวรคุณนั่นแหละค่ะเขาก็จะทำให้คุณพลาดหวัง เงินเหรออยากจะได้ก็ไม่ได้โดนโกง โดนหลอกลวงความรักไม่ดีเจอรักสามเศร้า โดนคนแทงข้างหลัง อย่างเงี้ยมันคืออิทธิพลของพระเสาร์ มันหนีไม่พ้นก็ไม่ต้องไปหนีมันค่ะอยู่เฉยๆแม่หมอก็มีสองเสามันจะกี่เสากี่กำลังก็ช่างมันก็ในเมื่อจิตเราอยู่ว่างๆอะค่ะทำจิตให้มันว่างไปเลยอะ แบบอยู่ไปวันๆน่ะหายใจทิ้งไปวันๆทำกิจกรรมของเราทรงๆไปวันๆนะคะไม่ต้องไปลงทุนกิจการอะไร ยิ่งคุณลงทุนเขาก็จะปัดให้คุณ ไม่ได้ดังใจหวังนะคะอาจจะถูกโกงถูกหลอกเสียเอาได้นะ มีหน้าที่คุณมีหน้าที่แค่ สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาทำสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆรอจนกระทั่งอิทธิพลของพระเสาร์มันเคลื่อนออกไปเนี่ยพอดวงดาวมันเปลี่ยนปุ๊บ ถ้าปีถัดไปพื้นดวงของคุณดีทีนี้แหละคุณจะทำอะไรคุณก็ลุยเต็มที่เลยเวลาพระเสาร์เคลื่อนออกก็เท่ากับว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะมันเคลื่อนออกห่างจากคุณนะอิทธิพลจะลดลงไปเยอะเลยทีนี้คุณจะทำอะไรก็จะสุขสมหวังได้ ดังนั้นเวลาที่พระเสาร์เข้าแทรกไม่ต้องพยายามอยากมีอยากได้อยากอะไรทั้งนั้นนะคะสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาเยอะๆค่ะ ไม่ต้องไปเศร้าใจไม่ต้องไปร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ทำไมฉันถึงผิดหวังทำไมฉันถึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วไม่ต้องไปมูไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปอะไรทำไมทั้งนั้นเพราะมันเป็นวิบากกรรมเก่าของคุณที่มีกับเจ้ากรรมนายเวรเก่าของคุณมันไม่มีใครแก้กรรมให้คุณได้การแก้กรรมที่ถูกต้องก็คือการที่คุณพยายามทำสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเยอะๆนะคะ กรรมของคุณคุณเป็นผู้สร้างมามันไม่มีใครแก้ให้คุณได้แม้พระพุทธองค์เนี่ยก็ไปแก้กรรมให้ใครไม่ได้ นะ พระเสาร์เข้าแทรกสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิเยอะๆเพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะพลาดพลั้งคุณจะผิดหวังนั่นคืออิทธิพลของพระเสาร์ทำให้เกิดโทษทุกข์ทุกระทมขมขื่น ในสิ่งที่คุณอยากได้แล้วมันจะไม่ได้ อย่างที่สองคือพระราหู พระราหูเนี่ยมันคือความวุ่นวาย บางคนน่ะมีราหูอะ ฐาน12อะดาวราหูเข้าอิทธิพลพวกนี้มันจะอยู่แค่1ปีนะตลอด1ปีเต็มๆแต่มันจะอยู่กับคุณ1ปีเต็มๆอะมันจะไม่ไปไหนอะ แต่บางคนพื้นดวงถ้าถัดไปไปเจออังคารเล็กอังคารเล็กไปเจอชนดาวอริชนดาวมหาอุบาทชนดาวหินะเข้าไปอีก มันก็พอๆกับพระราหูก็เท่ากับว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์เจอราหูซ้อน2ปีได้ ทีนี้อิทธิพลของดาวราหูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ พระเสาร์นะพระเสาร์นี่มันคือความทุกข์ใจแต่อิทธิพลของดาวราหูมันคือความวุ่นวาย อยู่เฉยๆอ่ะมันก็จะมีคนมาหาเรื่องคุณ อยู่ดีๆเนี่ยไอคนที่มันเคยโอเคกับคุณเนี่ย พอพระราหูเข้าแทรกปุ๊บนะ มันเห็นหน้าคุณมันจะรู้สึกหมั่นไส้อ่ะมันจะรู้สึกว่า มันขวางหูขวางตามันเห็นแล้วมันไม่สบอารมณ์อ่ะคือคุณจะพูดจะทำจะอะไรนะมันรู้สึกผิดไปเสียหมด บอกตรงนะหายใจแรงหน่อยก็ยังรู้สึกผิด อยู่เฉยๆก็มีคนมาใส่ความคุณให้คุณรู้สึกผิด แล้วอาจจะนำไปถึงการทะเลาะวิวาท บางทีก็มีปัญหาในเรื่องของอสังหาเครือญาติความรักอุ้ยอะไรก็ไม่รู้มันอีนุงตุงนางไปหมดเวลาที่ราหูเข้าแทรกคุณเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตคุณอยู่กลางมหาสมุทรอะแล้วมันมีคลื่นกระแทกคุณรอบทิศอะ ถามว่าคุณอะไปสั่งให้คลื่นมันหยุดได้ไหม ไม่ได้เนอะ คุณต้องทำไงอะอยู่เฉยๆไงทำตัวเป็นก้อนหินไปเลยไม่ต้องไปรู้สึกอะไร สักพักหนึ่งอะเดี๋ยวคลื่นมันก็จะหยุดของมันไปเอง เวลาราหูเข้าอะคุณคิดถึงคลื่นมันคลื่นลูกนี้มา มันยังไม่ทันจะหายดีคลื่นอีกลูกนึงก็มาคือมันมารอบทิศอะ ปัญหาในชีวิตของคุณมันก็จะเหมือนกันไอ้ปัญหานี้มันยังไม่ทันจะจบเลยอีกปัญหาหนึ่งมันก็แทรกเข้ามาแต่ปัญหาส่วนใหญ่นะมันจะเป็นปัญหาที่เกิดเร็วและจบเร็วมันเหมือนเป็นอิทธิพลมาก่อกวนใจคุณนะให้คุณอยู่ไม่เป็นสุขอะค่ะ ทะเลาะกันในที่ทำงานมีคนใส่ความคุณจนคุณรู้สึกฉันอยากจะลาออกจากงานแล้วเกลียดมากเลยหมั่นไส้มาแล้วเนี่ยมันหาเรื่องฉันทุกวันถามว่าคุณจำเป็นต้องลาออกไหม ไม่จำเป็นอะ ต่อให้คุณลาออกคุณไปที่ทำงานใหม่ราหูมันก็ไปกับคุณคุณก็จะไปเจอคนแบบนั้นอีก ไม่ต้องลาออกค่ะอยู่เฉยๆหลั่นล้าเลยค่ะหลั่นล้าหลั่นล้าต้อนรับเลยใครเขาไม่ชอบคุณมันเป็นปัญหาของเขามันเป็นความทุกข์ของเขาคุณไม่จำเป็นต้องไปทุกข์ร่วมกับเขาอะค่ะ มันเป็นอิทธิพลดาวราหูพอราหูมันเคลื่อนออกนะไอคนที่มันหมั่นไส้คุณอะหรือมันหาเรื่องคุณอะเชื่อไหมอยู่ดีๆมันก็จะมีหนทางที่จะแก้ไขของมันให้ค่อยๆคลี่คลายเองปัญหามันก็จะบางเบาไปเองช่วงที่มันมีราหูเข้าคุณไม่ต้องพยายามไปแก้ไขปัญหาอะไรนะคะยิ่งแก้ยิ่งเละ ยิ่งแก้ยิ่งเหมือนไปผูกบ่วงให้มันแน่นขึ้นอะ ทั้งที่ดีเวลาราหูเข้าเนี่ยอยู่เฉยๆนะคะ อะไรใครจะพูดใครจะอะไรช่างเขานะคะใครอิจฉานินทาไม่ดีใส่ร้ายใส่ความ มันเป็นวิบากกรรมของเขาเดี๋ยวพอราหูมันออกไปปุ๊บนะ ความจริงอ่ะมันก็จะถูกเปิดเผยคนก็จะมองคุณในด้านที่ดีขึ้นคนที่มันเคยมั่นหน้าหมั่นไส้คุณน่ะ เขาก็จะเริ่มมารัก เมตตาเอ็นดูคุณเองตามอิทธิพลของดวงดาวเวลาราหูเข้าแทรกก็เหมือนกันไม่ต้องไปมูไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปอะไรทำไมทั้งนั้นไหว้พระก็ไหว้ที่บ้านนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจุดธูป3 ดอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาพระแม่ขาหลวงพ่อโสธรขาคนคนนี้ขยันหาเรื่องลูกจังเลยลูกไม่ได้ไปทำอะไรเขาอะพระแม่ช่วยดลจิตดลใจให้เขาไม่ต้องมาทำอะไรลูกมากได้ไหมไม่ต้องมาเป็นศัตรูกับลูกหรือให้เขาอยู่ห่างๆเนี่ยเราบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ค่ะพอแล้วคุณไม่ต้องไปมูไม่ต้องไปแก้เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะมันไม่มีใครแก้ราหูให้คุณได้แล้วทุกๆ7 ปีถ้าคุณมีดาวราหูอยู่กับตัวในรอบ7 ปียังไงคุณก็ต้องเจอดาวราหูนั้นๆไปทั้งชีวิตของคุณนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่า ราหูปีนั้นมาชนถูกเรื่องอะไรคุณก็จะไปวุ่นวายกับเรื่องนั้นๆดังนั้นนะคะเวลาพระเสาร์เข้าแทรกก็ดี พระราหูเข้าแทรกก็ดี ไม่ต้องไป ดิ้นรนไปร้อนรนกันกับดวงดาวอะค่ะทำตัวให้มันเป็นก้อนหินทำจิตให้นิ่งๆสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาเยอะๆทำจิตให้สบายสบายทำงานให้มันรอบคอบอยู่ในความรับผิดชอบของเราให้มันดีที่สุดให้ใครก็จะหาเรื่องเราไม่ได้แค่นั้นนะคะเดี๋ยวพออิทธิพลของดวงดาวมันเคลื่อนออกคุณก็เริ่มสตาร์ทชีวิตใหม่ แค่นั้นเองนะคะไม่ต้องไปมูไปแก้อะไรที่ไหนไม่ต้องให้มิจฉาชีพเข้ามาหลอกคุณเสียเงินเป็นแสนๆนะอันนี้บอกไว้นะทำบุญไหว้พระสวดมนต์ของคุณตามปกติเลยค่ะ โอเคเนาะอ่ะ สุขสันต์คริสต์มาสนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะโอเคค่ะ ตามนี้นะ